ไม่รอด ไม่ไป ลัคกี้แคทตีตะกอรอปลามากินแมว ลัคกี้แคทตีตะกอรอปลามากินแมว
แล้วแบบเหมือนไอ้นี่เข้ามาแล้วปุ๊บออกมาอย่างเงี้ย นี่ไงโอ้โหนี่แหละไปครับ
ปลาตายเลย
คือ
วัดปลาตายไปเลย
นี่ครับปัญหา
เหยื่อนักรบนะคะเป็นพวกแมว สวัสดีค่ะสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะคะวันนี้เล็กก็พามาตะลุย ขับมอเตอร์ไซค์ท้าลมหนาวกัน วันนี้ก็เป็นหมายข้างทางนะคะก็เราก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปเรื่อยๆนะคะท้าลมหนาวกันสักหน่อย สำหรับต้นปีนะคะคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกสำหรับปี 2568 นะคะ ใช่ไหม68 เนาะ <laughs> โอเคค่ะเราก็จะมาเปิดศักราชใหม่เปิดปีใหม่กันด้วยเหยื่อ Lucky Cat ของเรานะคะนี่เดี๋ยวเรามาเปิดหัวกันด้วยนี่เลย เดี๋ยวจะใช้เป็นเจ้าซามูไรก่อนนะคะ อ้าวติด <laughs> นี่ เจ้าซามูไรนะคะใครที่ชอบใช้ตัวนี้บ้างเอ่ย ตัวนี้นะคะมันเป็นใบหลิวของตัวบลูสกายนะคะที่ตัวแมวนะคะเปิด แบรนด์บลูสกายของเรานะคะเป็นตัวแรกของเล็กตัวนั้นนะเล็กก็เอาใบหลิวตัวนั้นมาใส่ตัวนี้ส่วนตัวเดี่ยวนะคะที่เป็นตัวแมวอ่ะก็ยังมีขายอยู่นะคะสำหรับใครที่ชอบตัวนั้นนะคะก็ยังมีขายอยู่นะ ราคา80 บาทนะคะตัวนั้นส่วนอันนี้ก็4ตัวนะคะชุดนี้มีทั้งแมวซามูไรนะคะแล้วก็แมวนักรบแล้วก็เหยื่อแคทบิดนะคะเป็นเหยื่อยางอีก2ตัวราคาแค่160 บาทแล้ว action คือเด็ดทุกตัวใครที่ลองใช้แล้วก็จะติดใจนะคะไม่เชื่อไปลองซื้อมาใช้กันดูโอเคค่ะเดี๋ยวไปลุยกัน Bluesky
ไอ้ก็ปลูกเลี้ยงต้นไว้ ให้ต้นมันตาย
อืม เล็กเลยดิ เล็กอยู่
คุณเลอร์ดิ
เราผมสั่ง2 ลิตรไปแล้วเนี่ย
เอาเลยพี่
ปลา พอน้ำมันล้นก็กั้นตรงนู้นกั้นให้ปลามันลงเข้าไป
มาเลยเนี่ย ผมก็ตีล็อกมาเลยล็อกมาเลยตั้งใจมานี่เลย
โอ้ย เสียงโคตรดัง
หนาวไหมที่เนี่ย เหรอมันหนาวแต่ตอนเช้าปะ
ใช่
ตอนสายๆมันก็ร้อนต้องแต่
พอใช่
นะที่อยู่แล้วถ้าเกิดว่าหน้าร้อนนี่บรรลัยเลยนะ มันนี่ขนาดหนาวมันแบบอากาศเย็นๆชื้น
ที่ ที่เนี่ยมันเป็นขึ้น แต่พอร้อนมันความร้อนตกที่มัน เพิ่มอีก
ๆ ใช่
เมื่อที่แล้วไปเที่ยวเชียงใหม่มามันโอ้โหมันหนาวมาก
อืม
มาแล้วมา ลัคกี้แคท พอกัดปุ๊บนะคะ ก็ ลดคันลงแล้วก็วัดเลย เพราะว่านี่เป็นเบ็ดเดี่ยวนะคะ ดูดิ ไม่รอด ทะลุ ลัคกี้แคท ตีแล้วก็ล้อปลามากินแมว กัดไปหลิว
กัดใต้น้ำเลย เจ็บ
เอาจนได้ ปลาซ่อน ลัคกี้แคทนะคะ ชุดนี้มีตั้ง4ตัวนะ เหยื่อยาง2ตัว แล้วก็กบยาง2ตัว โคตรคุ้มและ action ดีทุกตัวเลยนะ ใครยังไม่ลองไปลองได้เลยนะคะ ตอนนี้ ตัวไม่ใหญ่
สวยไหม เธอจะตีตรงนี้หรือจะตีฝั่งนี้
เราตีตรงนี้แหละ
โอเค
เนี่ยพี่ต้อง น่าจะมีปลาหรือ
อืม
รู้อ่ะ
น่ะใช่ไหม
ใช่
แต่ตัวเล็กก็ปิ๊ดหนึ่งนะ
จับใหญ่ไม่ได้
ใช่ปิด
เออ
ขับตั้ม น้ำเลย
แต่เราใช้ นี่ไว้ ใช้เชือก
ครับไปปีเตอร์เลย
ริปเปอร์ ตรงนั้นปลามันกัดตบตับตบตับตรงนี้เยอะเนาะไอ้ฝั่งนู้นก็น่าตีนะปลามันไหลไปฝั่งนู้นบ้างเหรอ
ไม่รู้มันกองอยู่หรือเปล่า
โอ้โห อย่าบอกนะว่าดาบไหมเนี่ย อ้าว โอ้โห
นั่นตัวเก่าอีกอะ
เนี่ยตัวเก่า
ติดยศด้วยอ่ะ
ที่มันใช้รถนี่หมดแล้วมันใช้รถยกหมดแล้ว
ติดยศไหมเนี่ย
แสดงว่ากองอยู่ตรงนั้นผมหยิบรวบ
ก็ไม่เท่าไหร่นะ ก็ได้อยู่นะ
จำได้ว่าผมวันนั้นเปลี่ยนไปตัวนี้
นี่นะคะ ชุดลัคกี้แคท ตัวนี้โคตรเด็ด action ดีทุกตัวเลยนะใครใช้แล้วก็ติดใจทุกคนเลยนะสำหรับตัวนี้วัดปลาติดง่าย action ดีเรียกปลาดีนะเสียงดัง action ดีทั้งตัว เหยื่อยางแล้วก็ทั้งตัวกบยางเลยนะใครยังไม่ลองใช้เนี่ยไปลองเลย เดี๋ยวจะหาว่าโม้ คันนะคะ20 ปียามันโดนะคะตัวนี้
นั่นน่ะดิ
โคตรเด็ดจะหมดแล้วนะหมดแล้วมั้งเนี่ยถ้าหาได้หาเก็บเลยนะคะวัดดีมาก sense ดีมาก
บอกไม่เสี่ยงไม่ได้เช็คดูแล้ว
ลัคกี้แคท ตีแล้วกอรอปลามากินแมว
เนี่ย โอ้โหที่มันเข้าไปทะลุพอดีนั่นเลย พอดีหญ้า อยู่ไหมเนี่ย โอ้ยหญ้าเลยครับเขาอยู่ มันพุ่งลงไป แล้วก็หัวมุดโคลนเลย ไอ้เหี้ยฟังอยู่ โอ้โหติดหญ้าอีก แล้วครับ ไม่บอกเนี่ย เอายังอยู่โอ้โหไปสวย นี่ไว้อีกแล้วครับท่าน รู้ก็จับ เพื่อนอย่างนี้ โอ้โหแมวก็ไม่ธรรมดาดูดิ
โหไซส์
โอ้โหเป็นไงไซส์ โอ้โหนี่เจอฟลุกหมายฟลุก นี่เป็นนี่ไว้อันนั้นอะไร
ไซส์
แมวอะไร
อันนี้ตัวซามูไร
โอ้
เอ้ยนักรบนักรบ
โอ้โหหาดูได้ยากนะปลากินใกล้ๆกันเนี่ย ยอดครับเพนนี่ไว้ นะปีศาจสายโหดของโปรดปลาช่อนนี่ไง
กล้อง ไปโชว์กล้องเขาอีก
ทวินริฟเปอร์
<laughs> ดูดิส่งแบบ เอาชัวร์ ไซส์แบบโอ้โหบึมบัมซัมเบ้
ทำได้แล้วมึงถ่ายน้ำยังเมื่อเช้า
เรียบร้อย
แมวนักรบ
ติดใจเพนนี่ไว้เลยวะ
ลงกระเพาะไปแล้วมั้งเนี่ย อ๋อ โอ้ยคันนี่วัดมันจริงๆ นี่นะ10 ปีอามันโดนะ ราคา 2,800 บาทเท่านั้น
เราว่าไป
โคตรเด็ด
หลังได้
ยืนตรงนั้น
ส่วนเหยื่อลัคกี้แคท4 ตัว
มันไม่ยุบใช่ปะ
160 บาทเองค่
มันไม่ยุบใช่ปะ
ยุบนิดแต่เราเดินได้
ะ
แต่อยู่ในอยู่ได้
ลัคกี้แคท
ใช่ถ้า
พักได้
ตีแล้วกอรอปลามากินแมว
เรายืนตรงนี้ได้ เราก็ เราต้องมาตีฝั่งนี้
แจ๊บแจ๊บ สองทีเรียบร้อย โอ้โหไซส์ใหญ่อยู่นะ ตัวนี้เป็นแมวนักรบนะ นี่ อ้วนๆเลย แมวนักรบสีเขียว ลัคกี้แคทตีแล้วกอรอปลามากินแมว โอ้โหลงหัวปลาพอดี ไล่ไล่ไล่
ป่าอะไรเงี้ย
น่าจะทิ่ม ลัคกี้แคทแมวนักรบ เด็ดทั้งคู่นะคะชุดนี้ไม่ว่าจะตัวเหยื่อยาง action ก็ดี คือตีน้ำแป๊บแป๊บแป๊บมาเลยนะคะสำหรับเหยื่อยางแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวแมวนักรบนะคะ action จะดีดน้ำปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปุ้งปุ้งส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นแมวโซมาไลนะคะ ก็จะปั่นมาเลยฟูดมาเลย ลัคกี้แคทไปแล้วก็รอปลามากินแมว ไอ้เหี้ย ตัวสุดท้ายของกูนี่มัน
ก็โดนตรงนั้นแหละ
มึงอย่าไปคิดว่าเป็นตัวสุดท้ายดิเบิร์ด
ไม่เคยคิด
คิดเป็นว่าเป็นตัวแรกเป็นตัวอะไรไปดิ
ตัวสาม
หรือปลามันคายออก
ไม่คายหรอกเธอเมื่อกี้มันตึงแล้วตอนเธอวัดแต่มันดึงแล้วแล้วแบบเหมือนมันไม่เข้ามันก็ปึ๊ดออกมาอย่างเงี้ย
เดี๋ยวสอนมันไม่เข้า
นี่ไงโอ้โหนี่แหละตายคาที่
อุ้ย ตายเลยว่ะ
ตายคาที่
อุ้ย <laughs> เบิร์ด
เรียบร้อย
ไม่ดิ้นเลยตายไปเลย
เฮ้ยตายจริงว่ะ
ตายเลย
ตายคาที่เลยว่ะพาวลิฟวัดกระดูกเคลื่อน หักกิ่งไม้ด้วยเหรอ น่ะกระดูกเคลื่อนตัวงอเลย
ปลาตายเลย
คือ
วัดปลาตายไปเลย
เนี่ยครับปัญหาของตรงนี้ก็คือตอนที่วัดอะปลามันกัดใช่ไหมพอปลากัดปุ๊บแบบคือปลามันอยู่เป็นเส้นตรงมันก็เหมือนเรามือคนดึงแขนเราเงี้ยกระดูกมันเคลื่อน พอวัดปุ๊บเนี่ยมันเผาที่มันเต็มจัดกระดูกมันเคลื่อนมันก็เลยตายคาที่เลยครับ
นิ่ง นิ่งเลยค่ะตัวนี้เรียบร้อยนี่ ไม่กระดุกกระดิก
คาที่ครับ
ไม่กระดุกกระดิกเลยเรียบร้อย วัดปลาตาย ตายไปเลยนี่ท่านผู้ชม
กองเชียร์
ลัคกี้แคทนะคะ ตัวนี้ เป็นตัว เหยื่อนักรบนะคะเป็นกบยางนักรบนะคะตัวนี้ นักรบ ลัคกี้แคทตีแล้วก่อนรอปลามากินแมว
ตรงลึกเหรอไม่สายตื้นเหรอ
เฮ้ยตรงนี้ตื้นว่ะ ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ตื้น ตรงนี้ตื้น
แอดดูดิเลี้ยงปลาได้เลยอ่ะ
เฮ้ยตรงนี้ตื้น
ใช่เปล่า
ตรงนี้ตื้น
เออวะ เออวะสายตื้น
อากาศเย็นๆแบบนี้มันจะเหมาะอะไรเป็น มากกว่าการลุยน้ำ เย็นเจี๊ยบ โอเคค่ะวันนี้ก็ จบทริปกันไปสำหรับทริป เปิดพศใหม่ของเรานะคะเป็น เปิดพศใหม่ด้วยเหยื่อ Lucky Cat นะคะ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวนักรบนะคะก็จะมี4ตัวนะคะในชุดเดียวกัน160 บาทก็จะมีทั้งกบยาง2ตัวนะคะก็จะมีกบยางนักรบแล้วก็กบยางซามูไรแล้วก็ มีเหยื่อแคทบิดอีก2ตัวนะคะเป็นเหยื่อยางฉีด action ดี action เด็ดทุกตัวนะคะอันนี้อยากให้ไปลองใช้ใครใช้ก็จะติดใจวัดปลาติดง่ายนะคะส่วนคันและรอกเล็กฝากไว้หน่อยนะคะรอกไอเกสไปรัลนี่คู่ใจเลยนะไปไหนไปกันส่วนคันตัวนี้นะคะมีจำนวนจำกัดนะคะแค่400คันในโลกเท่านั้นนะคะสำหรับคันอาร์มันโดครบรอบ 10 year ของเรานะคะฉลอง10 ปีนะคะของอาร์มันโด Power Lift ดีๆ เซนดีๆ ไกด์ดีๆเป็นไกด์ฟูจิเลยนะคะตัวนี้ทั้งหมดเลยนะคะทุกตัว ราคาคุ้มๆเลยค่ะ 2,800 บาทส่วนรอกก็เป็น ราคา 1,800 นะคะตัวนี้ ชุดนี้เด็ดๆเลย วัดวัวตายควายล้มกันไปเลยนะคะตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูปลากันเดี๋ยวพูดแล้วจะหาว่าโม้อะคลิปเนี้ยมันเด็ดแค่ไหนเรามาดูปลารวมกันดีกว่า นี่ โอ้โห เดี๋ยวจะหาว่าแกล้งหนัก <laughs> นี่ เห็นไหม แน่นๆจุกๆโอ้โหแลบออกมาเลย ดูดิ นี่ ถังแรกของเรานะคะถังแรกของปีนะคะนี้ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เล็กด้วยนะคะสำหรับทำคลิปมาต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย